สวัสดีค่ะ โปรแถมโซ่ 2 เส้นกลับมาแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่รอโปรนี้อยู่นะคะ ก็คือโปรนะคะ สั่งซื้อเลื่อยยนต์กระทิงดำทุกรุ่นทุกสีนะคะ แถมฟรีไปเลยค่ะ โซ่ขนาด 11.5 นิ้วเพิ่มให้อีก 1 เส้นนะคะ จากที่จะมีอยู่แล้วในชุด 1 ชุดนะคะ โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะที่เรานำมาโชว์จะเป็นกระทิงดำรุ่น 6,000 สีดำนะคะ ดุดันแข็งแรงแน่นอนสำหรับลูกค้าที่เคยใช้งานแล้วก็จะทราบดีเนาะว่า รุ่นนี้เขาแรงจริงนะคะ คุ้มจริงเนาะซื้อไปนะคะ อุปกรณ์ของแถมในชุดนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ โซ่นะคะ ขนาด 11.5 นิ้วนะคะบล็อกหัวเทียนไขควงฟันปลาตะไบลับคมเลื่อยหกเหลี่ยมนะคะ กระติกตวงน้ำมันเนาะ กรองอากาศนะคะของรุ่น 6,000 เดี๋ยวหนูแกะข้างในให้ดูสำหรับลูกค้าท่านใหม่ๆนะคะ ที่กำลังสนใจเนาะว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ กรองนะคะก็ยังเป็นกรองกระดาษนะคะ ข้อดีนะคะ ดักจับฝุ่นละอองได้ดีนะคะกรองพลาสติกทั่วไปเนาะแต่ก็จะดูแลรักษายากนิดนึงนะคะ อย่าให้โดนน้ำโดนอะไรเนาะเพราะมันจะเสียง่ายนะคะ ตัวนี้มีที่ดูปริมาณน้ำมันนะคะ เป็นลานดึงเบานะคะ สตาร์ทติดง่ายนะคะ ด้านนี้เป็นที่เติมน้ำมันหล่อโซ่ค่ะ ท่อไอเสีย2รูนะคะ นี่ สวิตช์ปิดเปิดนะคะ แบบดันขึ้นดันลงนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ โอเค เดี๋ยวให้ดูอีกด้าน ตัวนี้นะคะ สเตอร์ 3/8 นะคะ เป็นสเตอร์แหวนเนาะ ลูกสูบนะคะ ขนาด 45.2 มิลนะคะ 2 แหวนค่ะ ราคานะคะ 3,290 บาท แถมฟรีโซ่ 11.5 นิ้ว 2 เส้นนะคะ โทรมาสั่งซื้อนะคะ หรือ add ไลน์นะคะ ที่เบอร์โทร 0648673304 นะคะ ติดต่อมาหาหนูเนาะก้อยเหมือนเดิมนะคะ พร้อมจัดส่งนะคะ ดูแลหลังการขายให้อย่างดีนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ตรงปกแน่นอน แกะพัสดุดูก่อนชำระเงินได้ อันนี้สำคัญเลยค่ะ ลูกค้าไว้ใจได้แน่นอนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ